การทดสอบการอัดตัวคายน้ำ หรือ Consolidation Test สามารถทดสอบได้ ดังนี้ วัดขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง และความสูงของวงแหวนตัวอย่าง เพื่อหาปริมาตรของดิน หลังจากนั้นก็ชั่งวงแหวนตัวอย่าง ตัดตัวอย่างดินที่จะทดสอบให้มีความยาวกว่าความสูงของวงแหวนเล็กน้อย ใช้จาระบีซิลิโคนทาภายในวงแหวนบางๆ วางวงแหวนตัวอย่างบนตัวอย่างดิน เอาทางด้านคมลงล่าง กดวงแหวนในแนวดิ่ง จนกระทั่งดินพ้นขอบบนของวงแหวน ใช้เลื่อยเส้นลวด ตัดแต่งตัวอย่างดิน จนชิดขอบวงแหวน ทำความสะอาดเศษดินรอบวงแหวนตัวอย่าง ชั่งตัวอย่างดินและวงแหวนตัวอย่าง เก็บเศษตัวอย่างดินเพื่อหาความชื้น ใช้ตัวอย่างดินอย่างน้อย หนึ่งร้อย กรัม นำตัวอย่างดินติดตั้งในคอนโซลิโดมิเตอร์ วางแผ่นหินพรุนแผ่นล่างลงบนฐานที่บรรจุตัวอย่าง และตามด้วยตัวอย่างดิน ใส่วงแหวน ยึดตัวอย่างดิน แล้วขันสกรู เสร็จแล้ววางแผ่นหินพรุนด้านบนที่ประกอบเข้ากับแผ่นกดน้ำหนักลงบนฐาน ใส่น้ำหล่อตัวอย่างจนท่วมตัวอย่างดิน หลังจากนั้นนำที่บรรจุตัวอย่างที่ประกอบแล้ว วางบนฐานเครื่องกดตัวอย่าง ปรับคานงัดเพื่อเพิ่มน้ำหนักกดให้ได้ระดับ เสร็จแล้วขันสลักเกลียวให้แตะสัมผัสกับแผ่นกดน้ำหนัก ปรับมาตรหน้าปัดหรือ Dial Gauge ให้แกนแตะสัมผัสอยู่ตำแหน่งที่จะวัดการทรุดตัวของตัวอย่างที่จะทดสอบ แล้วปรับมาตรหน้าปัดให้เป็นศูนย์ คำนวณค่าน้ำหนักที่จะใช้กดตัวอย่าง เตรียมน้ำหนักสำหรับกดค่าแรกให้พร้อม เริ่มการทดสอบด้วยการวางแผ่นน้ำหนักที่ขอแขวน เริ่มจับเวลา อ่านค่าทรุดตัวของดินที่มาตรหน้าปัด ที่เวลาต่างๆ ดังนี้ สิบห้า วินาที สามสิบ วินาที หนึ่ง นาที สอง นาที สี่ นาที แปด นาที สิบห้า นาที สามสิบ นาที และ หนึ่ง ชั่วโมง สอง ชั่วโมง สี่ ชั่วโมง นับจากเริ่มต้น เขียนกราฟระหว่างค่าที่อ่านได้จากมาตรหน้าปัด และ Square Root T ในระหว่างบันทึกข้อมูล เพื่อทราบลักษณะกราฟของการทรุดตัว หลังจากทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จะต้องเพิ่มน้ำหนักชุดที่สองโดยปฏิบัติเช่นเดียวกับน้ำหนักชุดแรก จนครบชุดน้ำหนักที่จะต้องใส่ ถ้าต้องการทราบคุณสมบัติการบวมตัวของดิน หลังจากการลดน้ำหนัก ก็ให้ทำเช่นเดียวกัน โดยเอาตุ้มน้ำหนักออก แล้วทิ้งไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลังจากเสร็จการทดสอบแล้ว ถอดตัวอย่างออก เทน้ำให้แห้ง ชั่งน้ำหนักตัวอย่าง แล้วนำตัวอย่างดินเข้าอบแห้งหาความชื้นต่อไป